พระอาจารย์ไป5 ครั้งแล้วอินเดีย เดี๋ยวเล่าให้ฟังเป็นยังไง ถ้าไปถึงพุทธคยา เดินเข้าไปขณะนี้คนกำลังเพ่นพ่านถ้าพระอาจารย์เดาไม่ผิดด้วย จิตที่สำนึกอยู่ตอนนี้ว่าไป5 ครั้งก็จะเห็นบรรยากาศนี้5 ครั้งตลอด ก็จะเปิดดนตรีนี้นะครับตั้งแต่ทางเข้า คนเดินก็จะเดินแบบนี้ บรรยากาศวังเวงน่ากลัวมาก และถ้าไปนั่งสมาธิอยู่ในบริเวณพุทธคยาอันนี้พุทธคยาจำลองใช่ไหมครับที่อินเดียจะมีมนต์ขลังเข้าไปแล้วมัน แบบ ชวนให้ขนลุกแบบ พระอาจารย์ก็ ไปเช่าต้องจ่ายค่าบัตรเข้าไป100 บาท100 รูปี1 รูปีเท่ากับเท่าไหร่ครับ อย่าตอบว่า12 รูเรือนแล้วตอบเพี้ยน มีบางโรงเรียนบางอาถาม1 รูปีเท่ากับเท่าไหร่12 รูเรือน ปวดหัวเลย ครับเข้าใจ พอได้ไปไหนแล้วพอได้อาจารย์ นะพอได้ไปนั่งไหนแล้ว พอได้ พี่เบสไปนั่งไหนพี่เบสอ่ะ อ๋อ โอ๊ยพอตกคืนมาก็ยังมองไม่ค่อยเห็น อ่ะทั้งหมดซ่า นั่งท่าสบายก่อนซ่า สว่าง สงบ ยืดตัวให้ตรงมองมาข้างหน้า ไปเล่นเลยนะยืดตัวให้ตรงมองมาข้างหน้าให้เห็นพระอา ทำท่าอย่างนี้อาเจียน พระอาจารย์กำลังคนอื่นมาลงอยู่ไม่ดีเนี่ยพระอาเจียนอาเจียนบ้าอะไรอาจารย์ ยืดตัว วันนี้เห็นไหมใส่ชุดเตรียมตัวทำวัดผมเปลี่ยนชุดแล้วก็ดูน่ารักขึ้นใช่ไหมครับ บางคนน่ารักน่าทะนุถนอมหน้าเริ่มใส่แล้วหน้าหมันไส้นิดนึง คืนนี้แน่นอนนะพรุ่งนี้ต้องมาสอบถามว่าใครนอนไม่หลับกระสับกระส่ายใครที่การอาหารไม่ย่อยจะได้ทดสอบ ท้องไส้ปั่นป่วนนะครับ ก็จะไม่มีแต่เสียงสั่นอิติปิโสพุทธะภะคะวะ มันอะไรไม่รู้อีกบางคน ถ้าไปเกาหลีนะครับพระอาจารย์สวดอยู่ทุกประเทศเกาหลีมีแต่สระอ จอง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 ชีช่องทางตะวัน ใช่ไหม เกาหลีก็มีแต่สระอใช่ไหมเนาะชอยยังจองกองจังมองของจังมูคูจังบอล พระอาจารย์เด็กตั้งฉายาให้พระอาจารย์ก็มีฉายาพระอาจารย์เกาหลีลุงจีวร ขอให้ลงออนกับเขาก็จะได้ นะครับถ้าไปประเทศ ศรีลังกาจะสวดเพราะศรีลังกาสวดสำเนียงคล้ายไทยเรามากแต่ว่าไม่ได้เลย อิติปิโสภะคะวาเนี่ยอิติปิโสของเรานะ ติปิโสภะคะวาอะระหังสัมมานั่งสวดด้วยกันได้ เสียกาเขาจะอิติปิโสภะคะวา พระอาจารย์ทำบ่อยครั้งเลยพระอาจารย์นั่งสวดตอน1 เดือนอิติปิโส ภะคะวาอ้วก แต่พระอาจารย์ชอบพระอินเดียสวดมนต์แบบแรปเปอร์ แบบอะไรนะ ไทเทเนียมตรงนี้นะครับ บอกวัดสร้างวัดเสมียนนารี ใครเคยไปวัดเสมียนนารี เดี๋ยวคืนนี้ก่อนนอนจะเล่าให้ฟังผีชุดดำวัดเสมียนนารี ฟังไหม เดี๋ยวนอนไม่หลับอีก คนไหนกลัวผียกมือ กดโทรศัพท์มาหาพระอาจารย์ดึกๆดื่นๆก็ได้ เบอร์ด่วนว้าโทรศัพท์ก็ยึดดีสมน้ำหน้า อ้าวฟัง อ้าวลืมเลยว่าจะพูดอะไรเมื่อกี้ เรื่องอะไรหรอ สวดพระอินเดียสวด เช่นสวดพระไทยสวดสัพพีติโยใช่ไหมครับสัพพีติโยให้พรเอาพระให้พรให้พนมมือสัพพีติโยสอนง่ายนะพวกเราเนาะหลอกก็เลย อาจารย์ขอเสียงลงอีกนิดหนึ่งได้ไหมครับนิดหนึ่ง รู้สึกบรรยากาศมันเหมือนอินเดียถ้าเราไปนั่งรอบเจดีย์พุทธคยาเหมือนมากเลย เดี๋ยวอาจารย์จะบอกให้ท่านอาจารย์ทำสปอตไลท์ยิงลงนะให้เราไปนั่งสวดมนต์ รับรองครับสัมภเวสีละแวกนี้ออกมาหมดนะ เราสวดไปสวดมานะโอ้โห ไป มา จากเดิมนั่งใกล้ชิดเลย กลัวไหมครับถ้าเห็นมาอยู่ใกล้ๆกลัวไหม จะวิ่งไหม ปกติคนไทยคนอินเดียพระอินเดียสวดเร็วแล้วก็มันนะครับเนี่ยนะพระอาจารย์เดี๋ยวพรุ่งนี้วันปีใหม่พระอาจารย์ก็ให้พรฟังนะสไตล์ไทยสัพพีติโยวิวัชชันตุสัพ อินเดียก็มันแบบนี้สัพพีติโยวิวัชชันตุสัพพะโร มันมากบทสวดมนต์ก็ยังได้หลายประเทศแล้วเลย แต่ชอบที่มันก็คือประเทศ อินเดีย สวดเร็ว ทุกบทอันนี้เขาช้าอันนี้เป็นบทว่าสวดใส่ดนตรีก็เลยช้า พุทธัง สรณังมีเด็กคนหนึ่งว่าอยากเคยไปเมื่อครั้งแรกที่ไป มีเด็กคนหนึ่งก็จะถือกลองวิ่งปึ้งปั่นจักรยานไปรอข้างหน้ามีนักท่องเที่ยวลงปุ๊บเขาก็อยากตีกลองปึ้งปึ้งปึ้งพุทธังสรณังคัจฉามิปึ้งปึ้งปึ้ง ให้ได้สวดอยู่นี้นะครับก็ได้เงินจากนักท่องเที่ยวคนไทยคนต่างชาติเยอะมากพระอาจารย์ไปตอนนั้นก็ตัวเล็กๆไปอีกเมื่อปีที่แล้วตัวโตเลยเป็นหนุ่มแล้วก็ยังตีกลองหากินอีกนะ ถามว่าผมไม่เรียนหนังสือเหรอ ต้องพูดภาษาอังกฤษนะครับพระอาจารย์ก็พอพูดนิดได้ ภาษาอังกฤษผสมกับภาษามือมันมาก คนไทยเป็นคนที่ไม่ค่อยยอมใครใช่ไหมครับฝรั่งถาม What is ฮะ What is ฮะ What is ฮะ สามหาฝรั่งมันไม่ถามมันจะไปหาของมันเอง มันสงสัยมันบอกให้เราให้มันไปหาตัวเองยืนหาหน้าอยู่ turn left turn left turn left ทำมือไปทางนี้นะครับ turn left ฝรั่งมัน turn ไหน แต่มือไปทางขวาแต่ปากของ turn left turn left เนี่ยแสดงว่าคนไทยเราไม่ยอมชาติใดนะครับ เรื่องภาษาจะได้โตขึ้นฝึกภาษาให้เก่งนะ ป้าชื่ออย่าบังชื่อพยายามเรียกชื่อน้องพลอยเชียวมา วันนี้น้องอ้ำยังไม่เริ่มเปลี่ยนแล้วเอาอ้ำไปนั่งไหนแล้ว แหมลดตัวลงไปอยู่อันดับ5ถีบเพื่อนขึ้นมาเสนอหน้าข้างหน้า เพื่อนก็มั่นใจนะเขาลุกขึ้นมาลุกขึ้น น้องพลอยหนาวไหมคืนนี้หนาวแน่นอน บอกไว้ก่อนนะครับใครนอนอยู่ข้างใครก็สังเกตผ้าห่มสีของตัวเองนะครับพอตื่นขึ้นมามันจะได้มาเพิ่มอีกสีหนึ่ง ไอ้นั่นมันหนาวให้ผมไม่ มันจะเป็นอย่างนั้นนะครับ พระอาจารย์อยู่ ตอนไปอินเดียปีแรกเฉยเฉยพระไม่เคยนอนโรงแรม พระอาจารย์ไม่เคยนอนโรงแรมนะครับนอนแต่กุฏิ พอไปอยู่เนปาลโอ้โหไปนอนโรงแรมโรงแรมเขาระดับ5 ดาวของเนปาลพระที่นอนกับพระอาจารย์พระอาจารย์ก็พอรู้เรื่องบ้างโรงแรมเป็นยังไงพระที่นอนกับพระอาจารย์เข้าไปปุ๊บถือกุญแจอยู่กดสวิตช์ไฟเฮ้ยไฟของเราไม่ติดวะถือพวงกุญแจอยู่ไฟของเราไม่ติดของเขาติดเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไม่กล้าเข้า แกก็ถือการ์ดอยู่นะการ์ดเสียบไฟ ไฟไม่ติดวิ่งหน้าตั้งไปถามคนนั้นคนนี้มือก็ถือพวงกุญแจอยู่ แล้วพอเขาก็เสียบให้นี่นะเขาก็พระก็กลัวแกขายหน้าแกก็อยู่ก้าวนะครับสูงสุดในพุทธศาสนาวิชาที่แกเรียนได้ท่านเดินไปข้างหน้าสิครับเดี๋ยวผมจะเปิดที่พระผมที่มาก็ฉลาดมากเอาการเสียบปุ๊บแล้วเปิดปุ๊บไฟติดโอ้มาแล้วครับโทษทีครับโทษทีครับ รักษาหน้ากันนะครับบางคนไม่รักษาหน้าเพื่อนการเสียบที่บทสวดมนต์เมื่อกี้พระอาจารย์เอาคอมพิวเตอร์ไปลงใหม่นะครับเรื่องหมดเลย ต้องมานั่งแก้เมื่อกี้ แต่ก็ไม่เป็นไรทำทัน อ้าวพนมมือครับพระอาจารย์จุดธูปเทียนเลยครับ ไม่คุยเลิกคุย เมื่อกี้เราทำตามหรือเปล่าเขามา กราบแล้วนั่งรอเพื่อน คุณประโยชน์ของการสวดมนต์ได้เข้าเฝ้าพระพุทธเจ้าจิตสงบ ปราศจากโลภโกรธหลงจิตเป็นสมาธิเข้มแข็งอดทนได้ปัญญา รู้แจ้งในสัจธรรม และก็สั่งสมบุญบารมีนอนหลับไม่ฝันร้าย ร่างกายเป็นการบริหารร่างกายด้วย และก็สร้างระเบียบ